หลายคนนะครับยังไม่รู้จักนะครับกลุ่มนะครับลับเฉพาะ 60 ล้านคนนะครับกลุ่มลับเฉพาะ 60 ล้านคนกลุ่มนี้คืออะไรนะครับกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนี่คือ introduction ก่อนนะนี่ก็คือแบงค์ของตีเนาะสมบัติของตีเนาะแบงค์10 บาทนะครับไม่ผ่านใช้จำนวน100ใบนะครับจำนวน100ใบไม่ผ่านใช้ของแท้เนาะเพื่อนๆเนาะให้ชมกันแบบนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันท้ายๆคลิปนะเดี๋ยวดูให้จบคลิปกันด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับมาเริ่มต้นกันเลยครับกลุ่มนะครับลับเฉพาะ 60 ล้านคนนะครับคือกลุ่มอะไรนะครับกลุ่มที่อนุญาตนะครับให้คนไทยทั้ง 60 ล้านคนนะครับสามารถนะครับมาประกาศราคานะครับทั้งขอซื้อนะทั้งขอซื้อแล้วก็ขอขายนะครับประกาศได้เลยว่าเพื่อนๆขอซื้อเท่านี้เพื่อนๆขอขายที่เท่านี้นะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ในการประกาศแบงก์เหรียญธนบัตรที่ดินนะครับได้หมดเลยนะครับบ้านก็ได้ที่ดินก็ได้ประกาศได้หมดเลย เสร็จอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นหวัดนะครับเป็นหวัด อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่ามันจะมีกฎอยู่เล็กน้อยซึ่งกฎก็คือไม่ใช่กฎหรอกมันเป็นมารยาท ของมนุษย์เรานะครับกลุ่มเรานะครับจะไม่ อะไรกันไม่เพ่งเล็งอุปกรณ์ทรัพย์ของผู้อื่นนะครับคือเราจะไม่โลภเราจะไม่ไปอยากได้เงินของคนอื่นเขานะครับลักษณะของกลุ่มเป็นอย่างไรนะครับมาเดี๋ยวขออนุญาตอ่านให้เพื่อนๆฟังนะครับกลุ่มลับเฉพาะ60 ล้านคนนะครับ ลักษณะของกลุ่มก็จะมีกฎว่า60 ล้านคนเนี่ยสามารถมาเป็นสมาชิกได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ2นะครับการซื้อขายนะครับเราต้องมีน้ำใจนักกีฬานะครับอย่าทำเหมือนเมื่อวานนะครับเหมือนที่คนนึงขายถูกแล้วโวยวายกันทั้งกลุ่มนะครับเหมือนคุณหนึ่งมาขายถูก ก็โวยวายกันนะครับพอมีคนซื้อได้คุณมนตรีมาซื้อไปก็โวยวายอีกนะครับไม่ได้เราต้องมีน้ำใจนักกีฬานะครับเราต้องมีน้ำใจนักกีฬากันก็คือหมายถึงว่า ทุกคนก็มีสิทธิ์ซื้อขายถ้าเขาขายถูกเขาขายได้ก็เรื่องของเขาถ้าเขาซื้อถูกได้ก็เรื่องของเขาถูกต้องไหมครับมันเป็นต้องมีน้ำใจนักกีฬาทั้งสองฝ่ายเนาะ ต้องมีน้ำใจกันสรุปง่ายๆนะครับข้อที่1ต้องมีน้ำใจนักกีฬาเขาซื้อขายได้อย่าไปอิจฉาเขานะครับต้องเต็มใจเนี่ยแล้วก็2นะครับเราจะไม่มีการบังคับนะครับทุกคนนะจะไม่มีการบังคับซึ่งกันและกันเช่นบางคนขายเป็นล้านคุณต้องมาซื้อฉันนะเราจะไม่บังคับเช่นนั้นนะครับเหมือนเจ้าของที่ดินมากมายที่เขาขาย100 ล้านอ่ะใครไม่ซื้อเขาก็ไม่เดือดร้อนเพราะมันเป็นที่ดินก็ยังอยู่กับเขาถูกต้องไหมครับ ก็คือสมบัติก็ยังอยู่กับเขาไงถ้าเขาขายแพงเขาก็ที่ดินเขาก็เก็บต่อไปเขาก็ยังขายไม่ออกนะครับธนบัตรอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเขาขายแพงก็แค่ขายไม่ออกเราก็โกรธกันไม่ได้เพราะเขาขายแพงเองนะครับ เวลาเขาขายเนี่ยถูกนะครับเราก็ต้องยังไงนะต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการปลอดภัยที่2ที่ตามมาก็คือกฎข้อที่2ก็คือเราจะไม่มีการโอนก่อนทุกคนในกลุ่มจะไม่มีการโอนก่อนนะครับทุกคนในกลุ่มเราจะไม่มีการโอนก่อนนะครับเพราะบางทีเนี่ยเขาโจรมาบอกว่าขายถูก หลอกบางคนโลภไงเห็นถูกก็ชอบซื้อไปโอนให้เขาเขาไม่ส่งจบเลยนะครับเราจะไม่มีการโอนก่อนนะครับแล้วก็บางคนก็หลอกขายแพงโจรมาหลอกขายแพงว่าเอ้ยมาขอซื้อแพง โจรมาหลอกซื้อแพงว่าฉันจะซื้อให้แพงๆนะแต่ต้องมีค่าสมาชิกค่าต่อคิวค่าสมาคมอะไรไม่รู้ของเขานะครับเราก็จะไม่โอนก่อนเช่นเดียวกันนะครับเพราะโจรเขาจะหลอกด้วยความโลภของทุกคนใน2ฝ่ายนี้แหละเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีการโอนก่อนนะครับก็จะเป็นการเก็บเงินปลายทางเท่านั้นนะครับเป็นการเก็บเงินปลายทางเท่านั้นก็คือหมายถึงว่า ลูกค้า จะรับของก็คือเก็บเงินปลายทางพอรับเก็บของด้วยเงินปลายทางปุ๊บเวลารับของปุ๊บเนี่ยก็อย่าเพิ่งจ่ายให้กับขนส่งก่อนนะครับต้องแกะของดูก่อนเวลาแกะนะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจพวกเราต้องชักวิดีโอขึ้นมาอัดวิดีโอต่อหน้าพนักงานขนส่งนะว่าเราขอแกะของดูก่อนนะว่าของข้างในใช่หรือไม่ใช่กฎหมายอนุญาตนะครับเพื่อนๆกฎหมายอนุญาตให้พวกเราแกะของดูก่อนได้แต่ว่าด้วยมารยาทแล้วเราควรอัดวิดีโอต่อหน้าขนส่งแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับเท่านี้นะครับพอแกะมาแล้วว่าใช่แล้วเพื่อนๆก็ค่อยจ่ายแค่นั้นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆทั้ง60 ล้านคนตอนนี้ติกำลังคุยกับเพื่อนๆทั้ง60 ล้านคนอยู่นะ ก็คือว่าเนี่ยเดี๋ยวจะแสดงตัวอย่างให้ดูเท่านี้ก็จะปลอดภัยทั้งซื้อทั้งขายนะมาครับขออนุญาตแสดงตัวอย่างแล้วก็ทำจริงนะไม่ได้ทำเล่นก็คือเนี้ยแบงค์เนี้ยเป็นแบงค์10 บาทโบราณนะครับไม่ผ่านใช้อายุ30 ปี เป็นแบงค์อายุ30 ปีแล้วของเก่าของแท้นี่แหละไม่ผ่านการใช้แล้วมันเป็นสมบัติของตีถูกต้องไหมครับเป็นสมบัติของตีตีก็เป็น1ใน60 ล้านคนที่จะมีสิทธิ์ประกาศขายได้เท่าเทียมกับเพื่อนๆนะครับตีก็มีสิทธิ์ขายได้เท่ากับเทียมกับเพื่อนๆเนาะตีก็ขายนะครับนี่ครับเป็นแบงค์ของแท้นะครับเห็นไหมลายน้ำกับเส้นไมโครฟิล์มนะครับลายน้ำนะครับกับเส้นไมโครฟิล์มแบบนี้นะ ลายน้ำกับเส้นไมโครฟิล์มแบบนี้แหละ ตีก็ขายครับ100 เดียวครับ มันเป็นสมบัติของตีไงตีจะขาย100 เดียวแล้วตีฟรีค่าส่งให้ด้วย ฟรีส่งครับ ฟรีส่งให้เลยครับแล้วก็เก็บเงินที่ปลายทางครับ แล้วก็เพื่อนๆอย่าเพิ่งจ่ายกับขนส่งก่อนนะครับเพื่อนๆต้องแกะดูก่อนนะครับว่า1นะครับมีลายน้ำไหมมีเส้นไมโครฟิล์มดำๆแบบนี้ไหมนะครับถ้าใช่แล้วล่ะครับลืมไปต้องเป็นรุ่นนี้ด้วยรุ่นหายากที่สุดในประเทศไทยต้องเป็นรุ่น120 ปีกระทรวงการคลังนะครับเพื่อนเวลาเพื่อนไปเงื่อนไขในการรับเพื่อนๆต้อง1ดูก่อนเป็นของใหม่ไหมใหม่ไม่ผ่านใช้ ใหม่ไม่ผ่านใช้หรือเปล่า2มีลายน้ำหรือเปล่า3มีเส้นไมโครฟิล์มหรือเปล่านะครับ4มี120 ปีกระทรวงการคลังหรือเปล่านะครับอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆค่อยจ่ายให้กับขนส่ง100 เดียวนะครับแกะแล้วถ้าตรงตามนี้ช่วยรับไว้เถอะครับเพื่อนๆ100 เดียวเองนะครับ ถ้าไม่รับตีก็ไม่โกรธด้วยนะแต่ว่ามันไม่สุภาพไงถูกไหมครับถ้าไม่รับก็ไม่สุภาพเฉยๆนะครับรับเถอะครับเพื่อความสุภาพเนาะอ่ะโอเคครับก็ตามนั้นนะครับ ก็ไม่ได้บังคับกันเพื่อนๆจะขายเท่าไหร่ก็ตามอัธยาศัยนะครับอยากรู้แล้วว่ากลุ่มลับ60 ล้านคนคืออะไร ค้นหาใน Google ได้เลยครับ